สินเชื่อเพื่อธุรกิจง่ายๆจบในแอปเดียวค่ะ
ได้แล้วเว้ยห้ากล่องเฮงวันนี้ ของดีๆทั้งนั้นร้านผม ไม่ครับเฮีย เฮ้ยสองพันกล่องเหรอแต่ถ้าเฮียจะเอานะเฮียต้องโอนมาก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เงินเข้าอีกสองเดือนเลยเหรอ เฮียไม่ล้อเล่นนะครับ สองพัน กล่องนะเฮียนะครับผมครับเดี๋ยวจัดให้เลยครับเฮียครับ อาชีพอย่างเราจะไปกู้ธนาคารที่ไหนได้นะ นอกจากกู้นอกระบบ
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆก่อนค่ะ พิมรี่พายรีวิววันนี้ขอนำเสนอบริการจาก เอส ซี บี สินเชื่อมณีทันใจ สินเชื่อเพื่อธุรกิจง่ายๆ จบในแอปเดียวค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ขายแบบเราๆค่ะ เงินเข้าไม่ประจำไม่สม่ำเสมอ อยากขายเมื่อไหร่ขายไม่อยากขายก็หยุด statement ไม่อัปเดต ฟังก่อนค่ะ คุณอาจจะมีเครดิตโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ เพียงแค่มีเงินเดินบัญชีกับธนาคารไทยพาณิชย์ผ่านแอปแม่มณีพร้อมเพย์หรือเครื่องรูดบัตรก็สามารถมีสิทธิ์รับสินเชื่อมณีทันใจได้ จบในแอปเดียวค่ะ ถ้ามีเงินเดินบัญชีถึงเกณฑ์ คุณจะได้รับข้อความทางแอป Easy Line Connect หรือ เอส เอ็ม เอส ก็จะส่งลิงก์ให้คุณสมัครได้ทันที จบในแอปเดียวค่ะ สามารถเช็คสิทธิ์ของตัวเองได้ที่หน้าสินเชื่อเพื่อธุรกิจในแอป Easy ง่ายๆเลยค่ะ สินเชื่อมณีทันใจได้รับเงินไวใน ห้า นาทีดูยอดกู้ได้ไม่ต้องส่งเอกสารได้รับเงินทันทีที่สำคัญวงเงินสูงสุด สามแสน บาทค่ะ จบในแอปเดียวค่ะ เลือกระยะเวลาในการผ่อนผ่านแอปได้ และที่สำคัญเวลาผ่อนชำระไม่ต้องเดินทางไปแบงค์จ้า ผ่อนผ่านแอปได้เลย จบในแอปเดียวค่ะ และสำหรับใครที่ขายของใน Shopee Shippop หรือเป็นฟรีแลนซ์ใน Fastwork ก็สามารถกดกู้ในเว็บของบริษัทเหล่านี้ได้เลย ถ้าใครเข้าไปดูแล้วเอ้ย ไม่เห็นมีเลยยังไม่มีเครดิต ใจเย็นๆ ค่อยๆใช้แอปแม่มณี พร้อมเพย์ คิว อาร์ สแกน เครื่องรูดบัตร เดี๋ยวสักพักคุณจะมีเครดิตส่งมาหาคุณเองค่ะ จบในแอปเดียวค่ะ โหลดแอป Easy มาสมัครกันเถอะค่ะ มีสิทธิ์ก็ต้องรักษาสิทธิ์เอาไว้ อย่าให้เสียไปเปล่าๆ เราใช้แอปแม่มณีกันอยู่แล้วนี่ เอส ซี บี สินเชื่อมณีทันใจ สินเชื่อเพื่อธุรกิจง่ายๆ จบในแอปเดียว สินเชื่อมณีทันใจจาก เอส ซี บี